3 คำถามที่คุณควรจะถามก่อนลงคอร์สรักษาฝ้า ข้อที่ 1 คุณเป็นฝ้าประเภทไหน จริงๆ แล้วคำถามนี้เป็นคำถามแรกและก็คำถาม basic ที่คุณควรจะถามหมอที่คุณตัดสินใจไปรักษาฝ้ากับเขา เพราะว่าประเภทของฝ้าจะเป็นตัวตัดสินใจว่าคุณควรจะใช้วิธีไหน และก็เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเป็นเคสง่ายหรือเคสยาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหมอบอกว่าคุณเป็นเคสที่เป็นฝ้าผสม วิธีการรักษาฝ้าของคุณจะไม่ได้ใช้วิธีเดียวอย่างแน่นอน จะต้องมีแบบทั้งยากินยาทาเลเซอร์ หรือมีเมโส มีการใช้ครีมต่างๆ ร่วมด้วย และฝ้าผสมก็เป็นฝ้าที่รักษายากที่สุด ความคาดหวังในการรักษาเราอาจจะต้องลดมาเหลือแค่ว่าเอาจางแค่ประมาณ 60-70% หรือใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณเป็นฝ้าตื้นมีสาเหตุชัดเจน สาเหตุจากแสงแดดความร้อน อันนี้รักษาง่ายอาจจะทำแค่ยากินยาทา แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น และความหายของฝ้าคุณอาจจะไปได้ 90 หรือ 100% แต่เชื่อไหมในชีวิตจริงในการทำงานของหมอหมอไม่เคยมีคนไข้มาถามหมอว่าตกลงเป็นฝ้าประเภทไหนคะ ส่วนใหญ่จะเดินเข้ามาแล้วจะถามว่าเลเซอร์เท่าไหร่รักษาฝ้าที่นี่เท่าไหร่ ไม่มีใครสนใจตัวเองว่าตัวเองเป็นฝ้าประเภทไหน ที่ 2 วิธีการนั้นๆ ที่คลินิกหรือหมอคนนั้นเสนอเรามาว่าจะใช้กับเรา วิธีการนั้นๆ มันสัมพันธ์กับชนิดของฝ้าที่เราเป็นหรือเปล่า ง่ายๆก็คือเราต้องมานั่งคิดว่าวิธีการที่เขานำเสนอมัน make sense หรือเปล่า เช่นถ้าเขาบอกว่าเราเป็นฝ้าผสม แต่เขามานำเสนอให้เราลงคอร์สเมโซฝ้า เราก็ต้องมานั่งคิด เอ๊ะ ฝ้าผสมมันมีทั้งลึกทั้งตื้น แต่ไอเมโซฝ้าเนี้ย ถ้าฉีดลงไปมันไปถึงฝ้าที่มันเป็นส่วนลึกด้วยเหรอ จำไว้เสมอนะคะ ทุกคนอยากจะขายคอร์สให้เราแหละ แต่เราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าวิธีการนั้นมันเหมาะกับเราหรือเปล่า หมอเจอเคสเยอะมากนะคะ ที่มาบอกหมอว่าเนี่ยไปฉีดฝ้ามาตั้งหลายทีทำไมฝ้าไม่จาง จริง ๆ คนที่ขายคอร์สให้อะไม่ผิดหรอก แต่เราเนี่ยแหละไม่ดูให้ดีว่าฝ้าของเราเนี่ยมันไม่เหมาะกับการฉีดเมโซฝ้า ข้อที่ 3 ก็มีความสำคัญก็คือเรื่องเงินเรื่องงบประมาณที่เราจะใช้จ่ายในการรักษาฝ้า โดยความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ถูกหรือแพงนะคะ ให้ดูที่ความคุ้มค่า ยกตัวอย่างเช่น เขาขายเมโซฝ้าให้เรา อุ้ยหลักร้อย เหมือนจะคุ้ม แต่จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกไปตามข้อ 2 ฉีดเมโซฝ้าไป 10 คอร์ส แต่เมโซฝ้านั้นมันไม่เหมาะกับฝ้าลึกฝ้าผสมที่เราเป็น เราก็เสียเงินโดยใช่เรื่องพอมาเจอราคาเลเซอร์ที่สูง โอ้โห ยิงทีเป็นหมื่น เจอราคาแพงๆไปก็ถอยแหละ ซึ่งจริงๆ คุณเป็นฝ้าผสมฝ้าลึกอยู่ คุณควรจะใช้เลเซอร์ในการรักษา สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือถ้าคุณเจอราคาที่มันแรงมาก คุณควรกลับไปดูว่าทำไมมันถึงแพง มันทำงานยังไง มันคุ้มค่ากับสิ่งที่จะไปจ่ายไหม หรือคุณควรจะคุยกับหมอว่าเลเซอร์ตัวนี้มันทำงานกับฝ้าคุณได้จริง ๆ หรือเปล่า